ทุกคนจำเคสนี้ได้ไหมคะ น้องมาเลื่อนไรผมนะคะ กอโหนกคิ้ว ตัดกรามนะคะ แล้วก็วีไลน์ถอยคางนะคะ กรามนี่เป็นเคสแก้เคยทำมาจากที่อื่นนะคะ แล้วก็คางอันนี้จะเห็นว่ายาวมาก
อันนี้แผลเลือดไรผมนะคะ
แล้วก็ หลังทำนะคะ
มาก
โอ้โห แผลสวยมาก
แผลสวยมากค่ะ
นี่ค่ะ เปรียบเทียบให้ดูชัดๆนะคะ เป็นคางก่อนทำนะคะ ไรผมนะคะ อ่ะ โห หลังทำคือแบบ คางสั้น ผม ผมแบบไรผมสวย แผลแบบเนียนกริบเลยนะคะ
โอ้ละมุนมากนะคะทำอะไรไปบ้างนะคะตรงนั้น
สวยมาก
วีไลน์แก้กรามค่ะ แล้วก็ถอยคางนะคะ เลื่อนคางให้สั้นลงค่ะ แล้วก็เลื่อนไรผม แล้วก็ขูดสารเหลวกับคุณหมอพิชาติค่ะ
ขอดูแผลนิดนึงนะคะนานแค่ไหนนะคะ
ประมาณหกเดือนค่ะ
หกเดือนนะคะ
ตอนนี้ก็ยิ้มได้ปกติแล้วค่ะ
ทางสั้นแล้วนะตอนนี้ชอบไหมชอบไหม
ค่ะ ชอบมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แม่เอาใหม่